สวัสดีค่ะ มาพบกับ Vogue Dress Up กันอีกครั้งนะคะสำหรับ Vogue Dress Up ประจำเดือนสิงหาคม เราจะเป็นตอนพิเศษค่ะว่าด้วย Vogue Horoscope ซึ่งวันนี้นะคะเรามีพี่นีชาลิสาวีรวรรณนะคะ อดีตบรรณาธิการบทความแฟชั่นของนิตยสาร Vogue แล้วก็เป็นสาวเก่งคนหนึ่งค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนค่ะ นอกจากความเก่งแล้วก็สวยแล้วเนี่ย พี่นียังมีความรู้ทางด้านดวงดาวอีกด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้ได้พี่นีมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษเพื่อมาแนะนำการแต่งตัวแฟอย่างไรให้ดวงปังนะคะ หรือว่าการแต่งตัวตามราศีนั่นเอง เป็นไงบ้างคะพี่นี
สบายดีค่ะปุ๊กไม่ได้เจอกันนานเลย
<laughs> ขอบคุณมากๆที่วันนี้ ดีใจได้มาเจอพี่นีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะอือหือ
ยังไงปุ๊กอยากรู้ก่อนว่าหลักการง่ายๆค่ะในการแต่งตัวแบบเสริมดวงหรือว่าแต่งดวงแต่งตัวแฟร์ยังไงให้ดวงปังเนี่ย
อือหือ อือหือ อือหือ
มันต้องเริ่มด้วยอะไร
ค่ะข้อจริงๆวันนี้นะคะสิ่งที่พี่เตรียมมาเนี่ยก็คือจะเป็นการแต่งกายให้เข้ากับแต่ละราศี
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเอิ่มอย่างที่เราเคยเห็นกันแหละว่าอย่างภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น horoscope
ค่ะ
ก็คือเป็นตามวันเกิดเดือนไหนเราก็จะเรียกว่าคนคนนั้นเนี่ยเกิดราศีนั้น
ค่ะ
อันนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับเบื้องต้นสุดเลยว่าเอิ่มจะเป็นในลักษณะของสี
ค่ะ
ในลักษณะของเอิ่มเนื้อผ้าหรือว่าสไตล์ที่จะสามารถที่จะเสริมให้บุคคลนั้นเนี่ยเอิ่มส่งพลังในตัวเขาออกมาได้อย่างเต็มที่
ค่ะ อื ม ส่งพลังบวกด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคตื่นเต้นแล้วอย่างปุ๊กเนี่ยปุ๊กก็รอฟังอยู่ปุ๊กเกิดเดือนกรกฎาคมไม่บอกปีนะคะ
อือหือ อ่าฮะ <laughs> แต่พี่จำวันเกิดปุ๊กได้เดี๋ยวเราแอบไปคุยกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะงั้นเราเริ่มที่ราศีแรกกันเลย
ค่ะ
โอเคค่ะ
ราศีแรกนะคะก็จะเป็นราศีเมษผู้หญิงราศีเมษนะคะจะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจ
แบบนี้นี่เอง
แบบนี้นั่นเองค่ะก็คือว่าจะเป็นผู้หญิงที่ชอบแสดงออกนะคะแล้วก็ชอบที่จะ express ตัวตนของตัวเองออกมานะคะมั่นใจที่จะพูดที่จะส่งพลังของตัวเองออกไปแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ช่วงนี้เนี่ยในเดือนสิงหาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าพลังเนี่ยส่งผลให้เขาเนี่ยจะมีความที่แบบอยากจะทำอะไรใหม่ๆแล้วก็เขาเรียกว่าอยากทำอะไรเนี่ยพี่แนะว่าให้ทำเลยเพราะว่าช่วงนี้พลังของเขาเนี่ยล้นมากค่ะ
ค่ะ อ๋อก็คือจะบอกว่าสาวราศีเมษช่วงนี้ถ้าแต่งตัวสวยแต่งตัวถูกก็จะปังกว่าราศีอื่นๆก็คือต้องเป็นชุดเดรสรัดรูปแล้วก็มีสีที่ค่อนข้างร้อนแรงใช่ไหมคะ
ปังมากอย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ใช่ ใช่เพราะเขาชอบแสดงออกฉะนั้นเนี่ยสีแดงเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในที่แบบว่าเป็นสีที่เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นสีที่ส่งพลังออกไปเป็นสีที่แสดงถึงความมั่นใจอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะอืม ค่ะรวมทั้งรูปแบบของชุดก็คืออยากให้เน้นไปที่เห็นรูปรูปทรงรูปร่างนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็เครื่องประดับเหล่านี้โอเคไหมคะพี่นี
โอเคค่ะเครื่องประดับก็อย่างที่บอกนะคะก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ต้องมีกระเป๋าใบใหญ่คล้ายๆกับมั่นใจแล้วเพราะมั่นใจเราก็สามารถที่จะใช้ของน้อยชิ้นได้
อืม ค่ะ อืมโอเค
ค่ะสำหรับราศีพฤษภนะคะ ผู้หญิงราศีพฤษภเนี่ยน่าสนใจมาก
ค่ะ
เพราะว่าจะเป็นคนที่ดูเรียบง่ายแต่ไม่เรียบ
อือฮึ
ปุ๊กนึกออกมาใช่
เรียบแต่ไม่เรียบ ตรงนั้นหรือเปล่าคะ
แบบนี้เลยค่ะ
<laughs>
<laughs> มาทันใจมาก
อ๋อ ก็คือเป็นโทนสีที่ดู
คือจะเป็นผู้หญิงที่ชอบความ luxury แต่ว่าชอบความ
ค่ะ
luxury แบบดู comfort
อื
ต้องมีความเบาสบาย
ม
แล้วก็จะเป็นคนที่เอิ่มรักสวยรักงาม
ค่ะ
แต่ว่าเป็นในแบบที่เข้าไปข้างในนึกออกมาเป็น
ค่ะ ค่ะ
luxury แบบภายในอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาจะชอบอะไรที่เป็นเอิ่มเหมือนแบบพอใส่แล้วเขารู้สึกสบายกับตัวของเขาอือฮึ
ค่ะ
ส่วนสีเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในสีของ earth tone นะคะเป็นเอิ่มสีครีม
อือฮึ ค่ะ
สีน้ำตาลหรืออะไรเงี้ยเป็นแบบให้เข้ากับธรรมชาติที่สำคัญนะคะจะมีความดื้อเงียบนิดๆประมาณลุคนี้แหละใช่ค่ะ
อืม ก็เหมือนลุคนี้แหละเป็นต้นใช่ไหมคะ อย่างชุดเนี้ยชุดเดรสชุดเนี้ยก็คือมีความแน่นอนดูเบาสบายตาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มี detail
ใช่ มีรายละเอียด
ที่ไม่ง่ายเลยนะคะ มีรายละเอียดของหนัง
อือฮึ
ของความ luxury ต่างๆซึ่งก็สามารถสะท้อน
ใช่ค่ะ
character ของผู้หญิงราศีนี้ได้ด้วยเช่นกัน
ถูกต้องค่ะ สาวราศีเมถุนเนี่ยเขาจะมีความสนุกสนานมาก
ค่ะ
แล้วก็ช่างพูด ช่างคุยชอบการสื่อสาร
ค่ะ
เราจะสังเกตได้ว่านี่เลย
ก็คือเหมือนกับ นางแบบของเราในวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> จริงๆนะคุณนาตาลีเนี่ยเป็นสาวที่เกิดราศีเมถุนด้วย
อ๋อโอเค ก็คือตรงตามบุคลิกเขาเลยจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> จะเป็นคนร่าเริง
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเสื้อผ้าที่มีวัสดุที่พริ้วไหว
ค่ะ
คล่องแคล่ว ก็จะได้ที่แบบทำอะไรคล่องตัวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีความกระฉับกระเฉงอย่างสีเขียวเนี่ยจริงๆตอนนี้แอบเป็น
อือฮึ
lucky color ของเขา
แปลว่าผู้หญิงราศีนี้เนี่ยนอกจากที่จะเป็นคนที่สนุกสนานก็ต้องมีความมั่นใจในระดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะพี่นี
ต้องมั่นใจนี่ต้องดูเป็นตัวอย่างนะคะ แบบนี้เลยค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วนอกจากสีเขียว
อือหือ
มีอะไรเป็นพิเศษอีกไหมคะสำหรับสาวราศีเนี้ยเช่นเครื่องประดับหรือการแต่งหน้าหรือว่า
พี่แนะนำให้อะไรก็ตามที่เป็นความเบาสบายเน้นถ้าเกิดสมมติแต่งหน้าก็คือแต่งหน้าให้ดู
ค่ะ
natural ที่สุดนะคะเพราะว่าเขาจะไม่ชอบอะไรที่เป็นแบบออกแนวเซ็กซี่อะไรอยู่แล้วแล้วก็จะมีความทอมบอยนิด
อือฮึค่ะ ค่ะ อืมซนๆนิดๆโอเค
ๆ ซนๆนิดๆ ค่ะสำหรับราศีกรกฎนะคะ ผู้หญิงราศีกรกฎเนี่ยจะมีดาวจันทร์เป็นพลังของเขา ฉะนั้นเนี่ย
ไม่อยากจะบอกเลยว่าราศีปุ๊กด้วย
ฮะ อ๋อจริงเหรอแล้วปุ๊กชอบอยู่บ้านไหม
กรกฎค่ะ ครึ่งๆค่ะจริงๆก็
อือฮึ
ใจหนึ่งก็ชอบอยู่บ้านแต่แต่บางทีก็ชอบออกไปข้างนอกเป็นครึ่งๆอย่างที่พี่นีบอกว่าเป็นบางคนเขาก็ในหนึ่งราศีเนี่ยก็จะสามารถมีความเป็นสองราศีควบกันอยู่
อืมอือฮึโอเค ใช่
อืม
แล้วจริงๆนะคะทุกราศีเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าเป็นว่าผู้หญิงทุกคนจะเหมือนกันหมดเพราะจริงๆแล้วดวงดาวเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยออกไปอีกนะคะ
อืม
อย่างเช่นลุคนี้เนี่ยเป็นถือว่าเป็นลุคที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้หญิงกรกฎนะคะ
ค่ะ
ก็คือชอบความ
ค่ะ
sensual
อือหือ
แล้วก็เอ่อมีอารมณ์อ่อนไหว ฉะนั้นเนี่ยเขาจะชอบเสื้อผ้าอะไรที่มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เขารู้สึกดี
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยด้วยความที่ชอบอยู่บ้านเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่สบายใส่แล้วรู้สึกสบายเหมือนกันนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เหมือนกับใส่อยู่บ้านก็ได้
ค่ะ
เอิ่ม ใส่นอนก็ได้ความจริงแล้วก็เป็นชุดนอนนั่นแหละ
ใช่ ก็คือจะเป็นชุดอย่างชุดนี้เนี่ยจริงๆด้วย detail หรือว่ารายละเอียดเนี่ยเขาได้ inspiration มาจากชุดนอน
อือฮึ
slip dress
ใช่ค่ะ
แต่ว่าชุดเนี้ยมองไปจริงๆก็คือจะใส่อยู่บ้านก็ได้ใส่ออกไปข้างนอกก็ได้ในในยุคสมัยปัจจุบันนะคะ
อือฮึ ต้อง ค่ะ
แล้วก็ดูเซ็กซี่นิดๆด้วยเนาะ
เซ็กซี่นิดๆ อือฮึค่ะ
ค่ะ
ราศีสิงห์นะคะ ผู้หญิงราศีสิงห์เนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีความสง่า
ค่ะ
ที่สุดในบรรดา สิบสอง ราศีนะคะ
อืม
จะเป็นคนที่ชอบเอิ่มความหรูหราแบบที่จะตรงข้ามกับราศีพฤษภนิดนึง พฤษภเขาจะชอบแบบเหมือนแบบแอบเก็บไว้ข้างในเป็นความสบาย
ค่ะ ที่บอกว่าเป็นเรียบๆอืม
ใช่แต่ราศีสิงห์เนี่ยเขาจะเหมือนกับ express ออกไปเลยในความหรูหราของเขานะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเอิ่มสีทองเนี่ยเป็นสีที่เหมาะกับราศีนี้นะคะ ส่วนช่วงเดือนสิงหาแน่นอนค่ะ ก็เป็นเดือนเกิด
ของราสาวราศีสิงห์อยู่แล้วค่ะ
พอดี ใช่ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ส่งพลังอย่างเต็มที่นะคะ เรื่องของโทนเอิ่มเครื่องประดับเนี่ยสีทองเนี่ยเป็นสีที่จะช่วยเสริมให้พลังของเขาเนี่ยดูสง่ามากขึ้น แล้วก็มีพลังมากขึ้นค่ะผู้หญิงราศีกันย์นะคะ
อือฮึ
พี่เรียกเขาว่าเป็นคลังแห่งความรู้
อ
เพราะว่าจะเป็นผู้หญิงที่ชอบศึกษา
ื ม ค่ะ
หาความรู้นะคะแล้วก็อย่างลุคนี้เนี่ยคือเป็นลุคที่สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยดูสนุกมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เขาจะชอบอะไรที่มีเรื่องเล่า
ค่ะ
มีประวัติศาสตร์
คล้ายๆว่าเป็นสาวที่เหมือนเป็นหนอนหนังสือนิดๆมี
อ่านิดๆถูกต้อง
story มีเรื่องราวต่างๆอยู่ในตัวเองอือฮึ
ฉะนั้นเขาจะชอบเสื้อผ้าที่มีความเป็นวินเทจค่ะอือฮึอย่างลุคที่เลือกมาในวันนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ก็จะมีความเป็นวินเทจอยู่แล้วในตัวเนอะ
ใช่
แล้วก็เอ่อเป็นลุคที่ออกดูเรียบร้อยนิดนึงแต่ว่าดูมีอะไรข้างใน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ รวมถึงโทนสีด้วยโทนสีเขียวก็เห็นว่าเป็น่โทนสีที่เหมาะกับสาวราศีกัน
อือฮึใช ใช่ค่ะเพราะว่าราศีกันเนี่ยเขาจะเอ่อมีดาวพุธที่เป็นพลังส่งให้เขาอยู่
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยดาวพุธก็อย่างที่เราทราบกันดีก็จะมีความเป็นสีเขียว
ค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะพี่นีสำหรับ หก ราศีค่ะ ครึ่งทางกันแล้ว เชื่อว่าสาวๆ หลายๆ คนก็คงจะได้ไอเดียในการแต่งตัวตามราศีของตัวเองแล้วนะคะ ยังเหลืออีก หก ราศีที่เหลือค่ะแต่ว่าอยากให้อดใจรอกันนิดนึงค่ะ
ค่ะ
พี่นีจะยังอยู่กับเราในครั้งหน้า แล้วก็จะยังมาแนะนำให้เรารู้กันค่ะว่าแต่งตัวแฟอย่างไรให้ดวงปังนะคะ ยังไงห้ามพลาดและรอติดตามชมกับ Vogue Dress Up ในตอน Vogue Horoscope ค่ะ